สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีของกุหลาบแดงกันอีกแล้วนะคะเทคนิคการดูแลบอนสีให้สวยแบบง่ายๆนะคะแม้จะช่วงหน้าแล้งนะคะหน้าแล้งกุหลาบแดงก็ทำ ไว้แบบนี้นะคะเนี่ยหน้าตาก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้พอฝนเริ่มลงนิดนึงนะคะหนอนเริ่มทำงานนะคะเพื่อน นี่ไงตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็บีบทิ้งไปเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า เป็นหนอนนะคะหนอนตัวเล็กๆนะคะเริ่มนะคะเพราะว่า ช่วงหน้าฝนนะคะ บอนสีนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะช่วงหน้าฝนเนี่ย จะไม่สวยกับหนอนนี่แหละค่ะทำลายนะคะแต่ว่าดูแลยังไงให้สวย ขึ้นนะคะนี่ต้นนี้ก็เริ่มมีแล้วนะคะเนี่ย เหลือแต่ใบนะคะเนี่ย บางทีก็เผลอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำยังไงให้บอนสีออกมาสวยแบบนี้นะคะเทคนิค ก็มีง่ายๆนะคะที่กุหลาบแดงเลี้ยงอยู่ อันนี้มุมตรงนี้ก็ช่วยเหลือมาได้นิดนึงนะคะช่วงที่หน้าแล้งนะคะ ก็ เพื่อนๆก็นำบอนสีที่เพื่อนๆเลี้ยงอยู่นะคะ เนี่ยนำมาแช่ไว้แบบนี้นะคะน้ำก็แค่ครึ่งกระมังนะคะประมาณ 3-4 วันก็หมดน้ำเลยนะคะไม่ทันเป็นลูกน้ำค่ะแต่ว่า เคล็ดลับแช่น้ำไม่พอนะคะทำยังไงให้เขาแตก หลอดขึ้นมาไวนะคะแล้วก็ใบดกใบเยอะขนาดนี้นะคะทำยังไงนะคะ เคล็ดลับก็มีอยู่ว่าเพื่อนๆก็ เนี่ยค่ะที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะอันนี้ทำมาแล้วนะคะกำลังที่จะแทงหลอดขึ้นมาเพียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังแทงหลอดขึ้นมาเต็มเลยนะคะดูนะคะยอดอ่อนเนี้ยขึ้นมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนกันทุกต้นเลยนะคะเคล็ดลับเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ นำขี้วัวแห้งๆนะคะผสมกับ ดินแกลบนะคะดินแกลบแล้วก็ ดินข้างๆบ้านเพื่อนๆนะคะนำมาผสมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็นำมาใส่ลงในกระถางบอนสีหรือจะเปลี่ยนดินก็ได้นะคะในการดูแลนะคะเนี่ยของกุหลาบแดงก็ จะแตกกอขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สวยนะคะเนี่ยก็ทำหลายๆเคสนะคะ ของกุหลาบแดงก็จะสวยนะคะเนี่ยกระถางนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนดินไปแล้วก็แทงหลอดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะดูแน่นขนาดนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดงทำนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะก็จะมีหลายอย่างอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำแบบนี้นะคะเพื่อนก็ใช้สูตรบำรุงนะคะจะมีนะคะหลายๆตัวอยู่ที่กุหลาบแดงทำให้ดูนะคะ และส่วนที่ เมื่อนี่เนี่ยค่ะ อยากให้บอนสีแตกกอแล้วนะคะเนี่ยแตกกอเยอะแล้วก็ก้านก็จะยาวนะคะดูนะคะเนี่ย สีก็จะสวยก็มีหลายๆเทคนิคอยู่ในช่องแล้วนะคะเพื่อนๆและส่วนมุมนี้นะคะเพื่อนทำแล้วนะคะพยายามให้โดนแสงแดดในยามเช้านะคะทำแล้วให้โดนแสงแดดยามเช้านะคะทำไว้แบบนี้ ช่วงเช้านะคะก็จะมีแดดเรืองรองเข้ามานะคะ เนี่ยช่วงเช้าตรงนี้จะโดนแสงดีมากๆเลยนะคะทำให้บอนสีออกมาสวยนะคะสีก็จะจัดขึ้น เหมือนที่เห็นเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็บอนสี สีจัดขึ้นแต่ส่วนบอนสีบางต้นหรือต้นไม้ประดับนะคะถ้าอยากให้สวยแล้วก็มีสีนะคะเพื่อนๆทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูคลิปเต็มๆอื่นๆที่กุหลาบแดงลงไว้นะคะมีหลาย อย่างอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่แนะนำให้ดูว่า เนี่ยค่ะบอนสีของเพื่อนๆเนี่ยอย่าให้ขาดน้ำนะคะ พยายามไม่ถึงน้ำต้นก็จะอวบนะคะแต่นี้เริ่มจะเนี่ยฝั่งนี้นะคะเริ่มขาดน้ำนิดนึงนะคะ ถึงจะมีกระถางรองอยู่แต่ว่าอย่าให้ขาดน้ำ ถ้าบอนสีไม่ขาดน้ำนะคะเพื่อนๆจะดูรู้เลยนะคะว่าเนี่ยค่ะก้านเขาเนี่ยจะออกมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ก็จะ ขาวแล้วก็อวบยาวแบบนี้ด้วยนะคะก้านเนี่ยดูอันนี้ที่ออกมาใหม่นะคะจะออกมาสวยมากๆเลยก้านจะใหญ่จะยาวเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆสูตรบำรุงนะคะ ก็ง่ายๆทีเดียวถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาที่จะทำแบบอย่างอื่นนะคะแค่ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะคะเพื่อนมีสิ่งนี้ก็พอกันนะคะ สิ่งนี้ก็คือ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ทำยังไงถึงได้ละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อนก็นำไปตากแดดนะคะตากแดดให้กรอบแล้วนำมาคั่วนะคะ คั่ว ด้วยข้าวสาร คั่วที่ข้าวเก่าๆนะคะที่เพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้นะคะนำมาคั่วแล้วก็บดละเอียดเข้ารวมกัน หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะคั่วให้หอมเลยนะคะแล้วก็บดให้ละเอียดเพื่อนๆจะตำหรือจะบดก็ได้นะคะให้ละเอียดแบบนี้นะคะเปลือกไข่แล้วข้าวคั่วนะคะ แล้ววิธีการใช้นะคะตัวนี้เพื่อนๆก็ทำและเพื่อนๆใช้ได้ตลอดเลยนะคะดูนะคะนี่คือเปลือกไข่ที่เห็นนะคะเนี่ย เปลือกไข่นะคะเนี่ยค่ะและวิธีการใช้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เพื่อนๆก็เตรียมน้ำมาเลย1ถังแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำปุ๋ยเปลือกไข่ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะน้ำ1ถังประมาณ3ลิตรนะคะ เราใส่ลงไปประมาณ นี่ เอาแบบเข้มข้นนะคะ นะคะ จะหอมมากๆเลยนะคะแล้วเพื่อนๆก็ทิ้งเอาไว้นะคะ ทิ้งเอาไว้เลย เมื่อทำแบบนี้นะคะละลายทิ้งไว้2ช้อนถึง3ช้อนได้นะคะ3ช้อนไปเลยนะคะ เอา3ช้อนไปเลยเมื่อได้แบบนี้เพื่อนๆก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะคะ ให้สารที่ เราแช่ลงไปเนี่ยพองตัวนะคะแล้วนำมา เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลามันละลายแล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก่อนที่จะละลายนะคะเพื่อนอย่าลืมอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้คือผงชูรสนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะอันนี้ก็ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนนะคะ คนเข้าไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็คนแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย คนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆทำแช่ข้ามคืนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า พอเขาพองตัวนะคะเราไปนำไปรดต้นไม้เนี่ยจะเห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะอันนี้สมมุติว่าเราทำแช่ไว้แล้วนะคะเป็นคืนนะคะกุหลาบแดงก็ส่วนมากก็บางครั้งก็โรยที่ต้นจะไม่ได้ผลเหมือนเราแช่แบบนี้นะคะ เคยทำแล้วนะคะสูตรที่โรยที่โคนนะคะไม่ค่อยได้ผลเหมือนแบบนี้แบบนี้จะได้ผลเร็วกว่านะคะบอกเลยแบบนี้จะเห็นผลเร็วกว่าแล้วก็เวลาการใช้นะคะเพื่อนๆอันนี้สมมุติว่าเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรดต้นไม้กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ และเมื่อเราได้น้ำมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆอัตราการใช้ก็ใช้ตามปกตินะคะคนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ คนให้เข้ากันเลย แล้วเพื่อนๆดูนะคะถ้าเราทิ้งค้างคืนไว้นะคะเขาก็จะพองตัวขึ้นนะคะตัวนี้ เนี่ยยิ่งนานยิ่งดีนะคะจะพองตัวขึ้นนะคะเนี่ย หลังจากนั้นเมื่อเราได้น้ำแบบนี้เราก็มารดที่บอนเลยนะคะทำแบบนี้ นะคะ เนี่ยกะละมังเล็กๆกุหลาบแดงปลูกแต่ออกมาสวยนะคะ ก็มีส่วนอื่นหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะอย่างเช่นหนึ่งนะคะดินนะคะต้นนี้นะคะกุหลาบแดงก็ลองไว้แบบนี้เพื่อนก็ลองมาทำดูนะคะมีแกลบขี้วัวนะคะ เนี่ยค่ะแต่ละต้นจะดินก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็ได้ผลทุกต้นนะคะเนี่ยค่ะเหมือนต้นนี้ก็จะเป็นอีกดินนึงนะคะแต่ก็เยอะเหมือนกันนะคะดูต้นนี้นะคะแตกกอเยอะ นะคะ แล้วก็เราใช้น้ำตัวนี้ผสม ลดลงไปนะคะต้นละแก้วแบบนี้นะคะแก้วใหญ่ๆต้นใหญ่ๆก็สัก2แก้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ทำ แล้วก็สามารถอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนเพื่อนสามารถใช้กับไม้ประดับอื่นๆได้ด้วยนะคะ เหมือนฝั่งนี้นะคะเนี่ยแห้งเลยนะคะเพราะว่า นำมาไว้ในร่มแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ เรารดน้ำตามปกตินะคะ เขาก็จะแทงหลอดขึ้นมานะคะ รดน้ำตามปกติเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเปล่าตามไปด้วยน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทำเสร็จก็ตามด้วยน้ำนะคะ เหมือนกันทุกต้นนะคะ เราทำแบบนี้ ก็จะออกมาสวยหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ และเนี่ยค่ะหน้าตานะคะ พอเราทำออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ จะสวยมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้อื่นก็ทำได้นะคะเพื่อนๆทำไปแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ละ เนี่ยค่ะเคล็ดลับดีๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทดลองทำดูกันนะคะ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมที่จะ ทักเข้ามาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ